Hi สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับเอสจาก P1 Car Audio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาติดตั้งนะครับ เป็นจอ 2 DIN นะครับยี่ห้อ Alpine นะครับ รหัส ILX นะครับ W670E นะครับ ก็วันนี้จะทำการติดกับรถ D-MAX All New นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วลูกเล่นหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งนะครับ จอ 2 DIN Alpine นะครับ รุ่น ILX-W670E ครับติดกับรถ D-MAX All New นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับวิทยุเดิมเสียนะครับ แล้วก็ต้องการเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้านะครับรถลูกค้ามี control พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็เล่น USB นะครับ MP3 นะครับ Bluetooth นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ กล้องหลังนะฮะ อันนี้ใส่กล้องใหม่นะครับ นี่นะฮะชัดชัดมากนะครับ นี่นะฮะ เสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงจะ ดีดีมากๆเลยนะครับ เสียงกลางชัดนะครับ ลูกเล่นหน้าตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอคมชัดนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับ ติดตั้งนะครับจอ Android นะครับ หรือว่าจอ 2 ดินนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ P1 เชียงใหม่นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0845260003 นะครับ ร้านของเรานะครับก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะครับมิชิก้านะครับ P1 นะครับแบบนี้นะฮะก็ร้านนะครับจะอยู่ตรงข้าม ปั๊มเชลนะครับ อยู่หลังเซเว่นโครงการปาล์มสปริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ